แอนน่ะมีแอะ
เจ้าได้เสียงพันธมิตรบ่ไอ้
บ่มี บ่ได้
เอามันแจกฟรีแหมเห็นว่าเล่นซุมื้อ
บ่ได้เอาเลยจะเฮ็ดจั่งใดเอาบ่มี โอ้กระตุกว่ะ
โอ้บ่ฮู้ว่ากระตุกวะมีคนเด่นนี่
นั่นดิ
นั่นไงทางขวา ยึดตรงนี้ก่อนก็ได้ไอ้ จะโดนเราเพิ่งได้ เกาะสอง
สวย
บ่ทันได้เปิดตอนนี้
แม่นยังบ่มีตัวเปิดเลย <coughs> เอาเพิ่นทำแม่เอาเพิ่นทำแม่ ครูบา
Watch out!
เมียนเพิ่นทำแม่
สไนเปอร์หาเลย เทิงก่อน ขึ้นไปดูข้างเชิงดีกว่า
เดี๋ยวจะอยู่
ทิศนี้นะทิศนี้นะ
ชั้นหนึ่งให้
เฮ้ยเห็นแล้ว
Watch out!
โอเค
Watch out!
ขวามีเบิ้งขวาให้นะขวาสิเบิ้งซ้ายก่อน
สวย
โอ้บนน็อกวะ โอ้เขาบอกไรนัดบนน็อกวะ
Watch out! Watch out!
อยู่นี่ บนน็อกบนน็อก
Help!
เฮ้ย หลังเขา ไปละสู้ได้ปะ
Watch out! Thank you.
เดี๋ยวบอก ระวังบักไฟด้วยไอ้
Help! Watch out!
ดึงก็ดึงให้ได้
ได้ได้ได้ ลบไปก่อน
เออฟ้าฮ้องแบบแรง
นี่เป็นยังไงแท้
Awesome.
โอ้
Thank you.
ก็สุดยอดดีว่ะ
แล้วบอกใส่ด้วยไอ้บอกใส่มีสไนอ่ะฟัง
อ๋อ
Watch out!
โอเค
ไกลๆเลย
เฮ้ยระเบิดผู้ใด
ระเบิด
ระเบิดไฟไฟ
โอเคโอเค นึกว่าศัตรูชิด
ศัตรูนางศัตรูชิด
เฮ้ย มาอยู่บ้านพี่ อยู่บ้านชิ
Watch out!
ไอ้หมองเฮาเล่นได้เด้หมองเฮาเล่นได้เด้สบายเลยสิดันบ่
บอกไอ้ดักก่อน
หมองเฮากลางวงเลยเด้
ไอ้ดักก่อน รักษาไว้ด้วยทั้งนั้น โอ้
ทางนี้มีสไนครับ
Marked a location.
เจ็บน็อก
สวย
เอามันถึงแล้วจงไว้ยัง
เดี๋ยวฟังคุณละไอ้
อาจารย์มาอยู่บ้านไหนครับ
มันอยู่ตัวหนึ่งเห็นตัวเดียวน่ะอยู่บ้าน ลวกว่า
นี่บอกทางนี้ มันยิงไอ้
Watch out!
แมน เดี๋ยวเบิ่งไว้ก่อน เอามันอยู่ไสวะ
ขวามองนี่มองนี่ ละสิ
Watch out!
บ่มีแล้ว
ตายแล้ว ตายวงเลย
ท่านเดี๋ยวเห็นมันเรียนบ่หลัง
เดี๋ยวตั้งพูดละ
หลังหินหลังหินหลังหิน
Watch out!
สองตัวครับ
สองโตเลยครับ ผู้ใดมีสโมกเอามาปาข้างเทิงให้เนี่ย
เฮ้ยมีรถมา
ปลา ปลาทางซ้ายป่ะครับติดซ้ายป่ะ
มีรถกำลังเขาวง เอา
เรียบร้อยแล้วป่ะอาจารย์
ไปสิล่ะ
น่าจะตายวงแล้ว น่าจะตายวงแล้ว
น่ะ
ไปวงก่อนบ่
ขึ้นตาย
ถ่ายวงสิ
เข้าไปวงก่อนไอ้มันขาม
Help!
ว่าเอ้ย
เออ แม่
วงมันขามแล้วมันขามแล้วไอ้เขาต้องขามวงแล้วมา
เดี๋ยวสุบเดี๋ยวสีก่อน และ โอเค
ตาย
โอ้คือหลวงทีนี้
มันขามไปทางบ้านอีกแล้วเด้
เขาออกใส่เขาออกใส่ไป
Thank you.
นี่มันอยู่บ้านมาเขียวเลยไอ้
เรา
เห็นบ่วะ
เล่นเนินนะอาจารย์ ที่แต่เรามีรถอยู่นะ เอารถไป
ได้
ไปก่อนได้ ผมสโมกมันออกมาตายแล้ว
เล่นเล่นเนินเดินเดินเลยครับเดินเลย
ไป เดินสายเนาะไป มาเดินสาย
ผู้ใดมีคูณสี่บ่
มี
จัดแน่ขอแน่
ไป
เขา cover พี่ครับ
Help!
โอ้ ชิบหายแล้ว
ใส่
Watch out!
โอเค
Watch out!
อ๋อซ้ายมือเรามีนี่
แม่น
เอาซ้ายมือครับเอาซ้ายมือเอาซ้ายมือ ใช่ปะ ทีนี้น็อก
Watch out! Watch out!
ยิ่งเปลี่ยนแท้
อ๋อใช่ละ
เบอร์
สี่
ใส่นอกเลยมัน
ฟังที่นี่
สวย
เฮ้ยเห็นแล้วอยู่ข้างหน้าไอ้อยู่ข้างหน้าตัวนึง หน้าหินใหญ่นี่
Watch out!
กำลังวิ่งลง
สวย
เอ
Awesome.
โอ้โห
อ
We are number one.
จัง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 
ไอ้ที่เจ้าคือบ่ยิงวงหันดิบ่ยิงเลยไหม
บ่เห็น บ่เห็นบ่เห็นเลย
เลียนผ่านเลียนเอาเลย
เออจอบอย่างเดียว
มาถ่ายรูปกับข่อยแหน่
เออมา
ถ่ายรูปข่อยแหน่มา
เอา
หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
เสร็จเลย
ไปตั้งกล้องแล้ว
เอออ่ะ
นี่มาข้างข่อยอีกขยับขวาอีกหน่อยนึงไอ้ บ่แม่น ผิดทางโอ้สิทันบ่ล่ะ
เห็นปะ
เออนี่ตั้มเรียบร้อย
นี่วะ เออ เอา
ไอ้ลีไอ้ลี
<laughs> โอ้โห มาหัดเรียนแบบ
ว่าจะโมบุญ
บ่ยิงเลย
We're the best.
เรียนใส่เล่นเว้ย
เออเสียใจทีมงานเลยนะ ถ้าปั๊มยายัง
มักเพลงมันอีเลย
เออ
เพลงไทย
จบลงไปนะครับ
ข่อยยิงมันบ่น็อกว่าหั่นนี่ มันเจ็บแฮงอยู่สองตัว
<laughs>